สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ สำหรับคนรอรักเก่าว่ารักเก่าจีจะมี เกณฑ์วนกลับมาไหมนะคะ ในเดือนนี้สถานการณ์ของเขานะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ และจะเป็นยังไงต่อไป นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูสถานการณ์ของคนรักเก่าของคุณนะว่าปัจจุบันเขาเป็นยังไงบ้างนะ ความสัมพันธ์ของเขานะคะ โสดหรือมีใครอ่ะหกเหรียญ สองดาบ มีคนที่คุยอยู่สองคนนะคะ ยังดูใจกันอยู่ อ่ะ มีรักครั้งใหม่เข้ามา เขามองไปข้างหน้า ถามว่าเขาตัดสินใจเลือกใครได้หรือยัง บอก บอกเลยนะคะ ว่ายัง ยังเลือกไม่ได้ รู้สึกดีกับทั้งคู่ อึดอัดตัวเอง ถ้าจะต้องถูกบังคับให้เลือกก็คงไม่เลือกอะไร ขออยู่นิ่งๆ เรียกได้ว่า คือเปิดใจอะ เปิดใจให้คนเข้ามา รู้สึกโอเคกับจุดเนี้ย แต่ก็ไม่อยากเลือกใครนะคะ ยังไม่พร้อมด้วย แล้วความรู้สึกของเขาล่ะ ที่มีต่อ ความสัมพันธ์ของเขาณปัจจุบันนะ ไม่เกี่ยวกับเรานะ เดี๋ยวเกี่ยวกับเรา จะมีอีก จะมีอีกทีหนึ่ง เขารู้สึกยังไงบ้าง สามเหรียญค่ะ ก็คุยก็เรียนรู้กันไป แต่เหมือนจะ รักใครสักคนหนึ่งแต่เขาทำอะไรไม่ได้นะคะ ไปรักคนที่เขานิ่งเฉยกับเรา หรือรู้สึกเบื่อเหมือนกันนะ บางทีอ่ะ คือเหมือนมันมีอยู่สองแบบ คือมีคนเข้ามาชอบเขา แต่เขาไม่ชอบ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก กับอีกคนนึงที่เขาชอบนะ เหมือนมีตัวเลือกนะคะ อีกคนนึงเขาชอบ แต่เขาทำอะไรกับความสัมพันธ์ไม่ได้ ทำได้แค่นั่งรอแล้วก็นั่งดูว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหนนะคะ กำลังดีลลิ่งกันอยู่นะ มากกว่าหนึ่งคนด้วย อืม ต่อไปค่ะ เรามาดู เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนรักเก่าของกรกฎ อ่ะ เขารู้สึกไงนะคะกับคุณ เก้าเหรียญ The Sun The Star เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่แบบเป็นแบบ คุณคนเป็นคนที่โอเคอ่ะ อืม เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนสวย เป็นคนที่มีความเป็นเด็ก มีความสดใสร่าเริง หรืออาจจะหล่อก็ได้ หรืออาจจะแบบ คือหลายเพศอะ ดูได้หมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใด ก็ยกตัวอย่างมา คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าจะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในเซฟโซนของตัวเองอะ อยู่ในจุดของตัวเอง จนบางทีอาจจะหลงลืมตัวเขาไปอะไรอย่างเงี้ย เออ จริงๆแล้ว ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม ก็รู้สึก ก็รู้สึกดีนะ ณ ปัจจุบันก็เถอะ แต่มันเป็นสองเหรียญไง แล้วก็คิง แต่เขายังไม่สามารถทำอะไรได้ เขาอยากให้คุณน่ะ เปิดใจรับอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่อยากให้คุณต้องแบก ต้องเก็บ ต้องยึด ต้องถือสิ่งเก่าเกี่ยวกับเขาเอาไว้แล้วอ่ะ อืม นะคะ แล้วเขากับคุณล่ะ จะเป็นยังไงต่อ ระหว่างคุณกับเขา Lovers นะคะ หกดาบ ก็ยังคิดถึงแบบเงียบๆ เพราะอีกคนนึงกำลังเดทอยู่ มีคนใหม่เข้ามา มีโอกาสเข้ามา เขาจะทักมาหาคุณบ้างไหม ห้าถ้วย อ่ะ ห้าเหรียญนะคะ Hierophant ยังไม่ทักนะ เพราะเขาเองก็ยังสับสนในตัวเลือกของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ในลักษณะของคุณด้วยเช่นเดียว เช่นเดียวกัน ตอนนี้เขากำลัง fall in love อยู่ค่ะ อืม มันมี feel สอง feel อะ รู้สึกดีกับรู้สึกแย่จากคนที่เขาเข้ามา แต่คนเก่าของคุณอะไม่ค่อยโอกับคนคนนั้นนะคะ อืม เขาจะมีเกณฑ์กลับมาไหม เขาจะมีเกณฑ์กลับมาไหมคะ ขอบทสรุป บทสรุป Strength นะคะ Queen of Swords อืม สิบดาบเขายัง healing เรื่องเราไม่ได้เลย อาจจะมีข่าวคราวจากเขาบ้างนะคะ มันจะทำให้เราเจ็บใจอีก รู้สึกเสียใจอีกช้ำอีก ด้วยสิบดาบตรงนี้ เป็นช่วงเวลาของการ healing ของการเยียวยาใจตัวเองนะคะ คือการตัดสินใจที่จะปลดล็อกปลดปล่อยตัวเอง หรือคุณอาจจะได้ยินข่าวจากเขาแล้วทำให้คุณรู้สึกเฟลนิดนึงอ่ะ ซึ่งโอเคเข้าใจ feel ของคุณนะ ถ้าคุณมี feeling แบบเนี้ย มันต้องใช้เวลาจริง บางคนอาจจะถามว่าใช้เวลามันก็เหมือนเดิม ถ้าเราเปลี่ยนสถานที่ เราเปลี่ยนจุด เราเปลี่ยน mindset ใหม่นะคะ เราก็จะเดินหน้าได้อย่างแฮปปี้ แต่ในสถานการณ์ตอนนี้ทั้งเขาโดนคุมอยู่ คุณโดนคุมอยู่ด้วยความรู้สึกเก่าๆนะคะ ที่มันยังวนเวียนอยู่เนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดู ซี เอ็ม ซี อยากจะบอกอะไรกับคุณ ซี เอ็ม ซี จะบอกอะไรกับคุณคะ หลอกดาว ดีไม่พอ ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ คือระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องราวของความเชื่อใจ มีเรื่องของบุคคลที่ที่สามเข้ามาหรือเปล่า อืม เพราะว่าเนี่ยทั้งหลอกดาว ทั้งขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจอะค่ะ กล้องโฟกัสหน่อย อืม เนี่ยนะคะ มันเป็นจุดที่เป็นบาดแผล ระหว่างคุณกับเขานะคะ ยิ่งรู้สึกแบบเนี้ย ยิ่งเห็นว่าเขาแบบเป็นอย่างเนี้ย ถ้าฝั่งเขามีคนอื่นนะ คุณจะรู้สึกว่า เราไม่มีค่า จริงๆแล้วคุณมีค่านะ คุณอย่าไปเอาให้คนคนหนึ่งมาตัดสินคุณว่าคุณไม่มีค่า คุณมีคุณค่านะคะ คุณมีคุณค่าเสมอ แค่คนคนนั้นเขาไม่เห็นค่าไม่ได้แปลว่าเราไม่มีเนาะ ดังนั้น ก้าวต่อไปนะคะ เยียวยาใจตัวเองแล้วก้าวต่อไปต่อไปค่ะ ไพ่ความรักจะบอกอะไร ไพ่ความรักจะบอกอะไรกับชาวกรกฎคนรอรักเก่าคะ Release your ex ค่ะ เขาบอกมาชัดมากเลยให้เอามันออกไป Calling in your soulmate ถ้าคุณอยากได้ความรักครั้งใหม่ ให้คุณเนี่ย อธิษฐานขอนะคะ แล้วก็ open keep an open mind นะคะ เปิดใจค่ะ เปิดใจ Release your ex clear energy เก่าๆ เกี่ยวกับคนเก่าๆออกไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ โดยการ หันกลับมามองที่ตัวเราเอง แล้วก็เปิดใจนะคะ เปิดใจเดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะคะ โอเค ต่อไปค่ะ สิบสอง ราศี ราศีใดจะมีเกณฑ์วนกลับมาบ้างนะคะ เรามาดูราศีเมษกันก่อนเลย ราศีเมษจะกลับมาไหมคะในเดือนมิถุนายนนี้ The Fool ค่ะ Page of Wands เหมือนว่ามันจบแล้ว เขานะคะ มีการอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาอยากจบจุดนี้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ พฤษภ พฤษภจะกลับมาไหมคะ King of เอ่อ King of Swords นะคะ สามไม้เท้ายังต้องรอไปอีกค่ะ ท่าทีของเขายังไม่โอเคเลยอะนะคะ ท่าทีของเขาไม่ค่อยสนใจหรือมีลักษณะด้านลบ พลังงานด้านลบมาถึงเราอะ แม่หมอเลยมองว่ารู้สึกว่ายังไม่ได้กลับมานะคะ ต่อไปค่ะเมถุน เมถุนนะคะ จะกลับมาไหมคะ Empress มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกันค่ะ เพราะเขาเองก็ยังโสดอยู่ ถามว่าคุยได้ไหม คุยได้ในลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะ อืม เขาก็เคารพในตัวคุณ เขาก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน แต่เขาจะโฟกัสตัวเอง การเยียวยา การฮีลลิ่งตัวเองนะคะ ต่อไปค่ะ กรกฎค่ะ จะมีพรายกระซิบอยู่ข้างๆ เพราะเดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืมราศีนะคะ กรกฎค่ะ จะกลับมาไหมคะ The Moon ค่ะ เขายัง emotion อยู่เลยอะ เขายัง emotion อยู่กับคุณอยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเสียใจหรืออะไรอะค่ะ อืม เดี๋ยวเขาจะติดต่อมา แต่มองว่าจะใช้เวลาหน่อยนะ นานนิดนึงนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วเขาก็ยังซึมยังเศร้าเรื่องที่ผ่านมาระหว่างเรานะคะ ต่อไปสิงห์ค่ะ สิงห์จะกลับมาไหมคะ สิงห์จะกลับมาไหมคะ ห้าถ้วยนะคะ The Moon เขาก็ยังเสียใจอยู่ และเขาคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วที่เลิกลากันไป แต่เขาก็ยังเสียใจยังแบบยัง อิโมชัน เยอะ อารมณ์ยังไม่พร้อมคุยนะคะ ต่อไปกันค่ะ กันจะกลับมาไหมคะ Page of Cup นะคะ ห้าเหรียญ แปดเหรียญ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาง้อนะคะ แต่อาจจะมีคำหวานหวานล้อมสักนิดนึง หรือคุณอาจจะได้ยินข่าวคราวจากเขานะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ตุล ตุลจะกลับมาไหมคะ ตุลจะกลับมาไหมคะ อืม Ace of Wands Chariot สี่ดาบ เขาเองก็ก็ยังไม่แน่ใจ แต่เขาเองก็ยังยึดติดหรือว่ายังคิดถึงนั่นแหละ ก็ยังปล่อยวางยังไม่ได้เรื่องคุณ เขายังสับสนในตัวเองอยู่เลยนะคะ ว่าเขาจะเอายังไง บวกกับว่ามีคนใหม่เข้ามาด้วย แต่เขาเองอ่ะ อยากที่จะ healing ใจตัวเองก่อน อยากที่จะพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะเขายังยึดติดกับเราอยู่เลย ยังเป็น addiction อยู่เลยนะคะ ต่อไปค่ะพิจิกค่ะ จะกลับมาไหมคะพิจิก King of Swords Knight of Swords หกดาบ เดินไปแล้วค่ะ เขา move on แล้วเนาะ แล้วเขาก็โฟกัสที่ตัวเอง ความสุขของตัวเอง เขาทำท่าทีเขาจะเป็นด้าน เอ่อ ไม่สนใจหรือไม่ค่อยแคร์เรา ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ให้เราเอาความรักทั้งหมดอะเทให้เราตัวเราเองบ้าง เราแคร์ตัวเองบ้าง แต่แคร์แต่คนอื่นอย่างเดียวนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ธนูค่ะ ธนูจะกลับมาไหมคะ Empress ค่ะ Ace of Cups ค่ะ สิบไม้เท้า อืม มีเกณฑ์จะกลับมานะคะ เพราะเจอปัญหาใหญ่ และเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ เนี่ย มีเกณฑ์จะกลับมาได้คุยกัน แต่ว่าเป็นลักษณะของเพื่อนนะ หรือว่าคนที่แบบปรึกษาหรือคุยอะไรอย่างเงี้ย สำหรับบางคนนะคะ บางเคส เพราะว่าเป็นการดูโดยรวมเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ มังกรค่ะ จะกลับมาไหมคะ ห้าดาบ King of Pentacles เขามีการเริ่มต้นใหม่แล้ว ถ้าเขากลับมาเนี่ยจะมาด้วยผลประโยชน์นะคะ และเขาเองก็มีคนคุยอยู่แล้วด้วย เขาจะมาด้วยผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เงินทองก็ตาม หรือเป็นเรื่องร่างกายหรืออะไรก็ตามอ่ะ ที่เขาได้ประโยชน์จากคุณนะคะ อืม เป็นลักษณะนี้ ต่อไปค่ะ กุม กุมจะกลับมาไหมคะ Judgment ได้ยินข่าวข่าวจากเขาอ่ะ เขายังรักคุณอยู่ แต่เขาก็มีใครในใจอยู่เหมือนกัน แต่เขา แต่เขาก็มีอะไรใครในใจอยู่เหมือนกัน และเขากำลังดูเชิงอยู่นะคะ ต่อไปมีนจะกลับมาไหมคะ Empress Page of Cups ห้าเหรียญเขาหันหลังแล้วค่ะ เขาเดินหน้า ถึงแม้ว่าจะลำบาก ถึงแม้ว่าจะทุกข์สำหรับเขา แต่เขารู้สึกว่า เหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยากโฟกัสที่ตัวเองแล้ว เขาอยากรักตัวเอง เขาอยากที่จะดีขึ้นอ่ะ อืม นะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ คลิปของชาวกรกฎก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ